กระทั่ง การที่จะมาที่ท่าขี้เหล็กของ ทักษิณเนี่ยมันก็เป็นเรื่องข่าวเกลียวกราวเกิดบริบท
ครับ
นะครับมากมายหลายสตอรี่
ครับ
ครับเป็นสถานการณ์ สมมุตินะครับเรื่องราวใหญ่โตมีอะไรต่างๆเนี่ยมันผมว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายในสังคมไทยนะครับว่าทำไมทุกครั้งที่จะมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
คณะรัฐมนตรีก็ดีนะครับจะมีการออกกฎหมายใหญ่ก็ดี จะมีการโยกย้ายนายทหารใหญ่ก็ดีนายตำรวจใหญ่ก็ดีเนี่ยก็จะมีนักการเมืองบินไปพบ ทักษิณไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกคนคนหนีคุกใช่ไหมครับเป็นเป็นคนหนีคุกที่มักจะมาอยู่รอบๆชายแดนไทยหรือบางคนเข้าใจว่าอาจจะแวบเข้ามาในประเทศไทยเป็นบางครั้งด้วยซ้ำเพื่อจะเป็นกองบัญชาการใหญ่ในการที่จะรักษาอำนาจให้น้องสาว
ครับก็คือ ครับ
แล้วก็แต่งตั้งบุคคลเข้าไปในกลไกของราชการครับ
ครับก็ตรงนี้ชัดเจนนะครับว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย
ครับ
ก็ต้องฟังนะครับตลอดเวลาแต่นี้เธออาจจะอ้างโน่นอ้างเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะมาล่วงรู้ว่า รับสายโทรศัพท์แล้วพูดกับพี่ชายว่าอย่างไรบ้าง
ครับ
รับคำสั่งมาอย่างไรบ้างนะครับ
เพราะพี่ชายยืนยันเองว่าคุยในสัปดาห์หนึ่งสองหรือสามครั้งและมากกว่านั้น
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นแต่ตัวนายกไม่เคยยอมรับอันนี้ถูกไหมครับครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เห็นชัดเจนว่า
ครับ ครับไม่เคยยอมรับครับครับ
รัฐบาลปัจจุบันนี้ไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่ ประชาชนต้องการแล้วนะครับ
ครับ
เป็นรัฐบาลที่ถูกกำหนดโดยบุคคลหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจรัฐอย่างแท้จริง
ครับ
ทั้งยังเป็นนักโทษ นะครับคดีอาญาไม่ใช่นักโทษการเมืองซะด้วยซ้ำไป
ครับ
เป็นนักโทษคดีอาญา
มีมี
นะครับคดโกง
มีนักกฎหมาย
ชัดเจนครับ
นักกฎหมายหลายท่านให้ให้ความจำกัดความว่าตกลง พันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะเรียกว่าอะไรดี บางคนบอกว่าเป็นนักโทษก็ยังไม่ได้เข้าคุกอีก บอกว่าจะเป็นจำเลยศาลก็ตัดสินแล้วจะบอกเป็นผู้ต้องหาก็เลยกระบวนการของตำรวจแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าในกระบวนการของกฎหมายในขั้นต้นจะเรียกว่าผู้ต้องสงสัย ต่อมาก็เป็นผู้ต้องหา ต่อมาก็เป็นจำเลยในศาลแล้วต่อมาก็เป็นนักโทษ ในสี่กระบวนการนี้คนคนนี้ไม่ได้เข้าไปในสี่กระบวนการนี้เลย
ครับ
เพราะหนี เขาก็เลยใช้คำจำกัดความคำนี้ครับพี่น้องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยท่านก็ช่วยบอกนะครับเขาใช้ว่าใช้คำว่าคนหนีคุก
ก็ถูกต้องเลยครับชัดเจน
ครับ
คนหนีคุกกันนะ
ครับ
ชัดเจนมากเลย
ครับ
นะครับ
เพราะนักโทษสิทธิ์ในการที่จะเป็นนักโทษก็ไม่มีสิทธิ์จะเป็นเพราะนักโทษก็ยังมีนักโทษชั้นเยี่ยม
ครับ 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 ครับ
ชั้นดี
ถูกต้องครับ
ซึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นแม้แต่นักโทษ
คนหนีคุก ครับ
กลายเป็นคนหนีคดีหนีคุก
คนหนีคุก เป็นคนหนีคุกครับ
ครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะฮะว่ารัฐบาลนี้เนี่ย ไม่มีความชอบธรรมเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
ครับ
นายกรัฐมนตรีไม่เป็นตัวของตัวเองต้องฟังคนที่เป็นคนหนีคุกจากต่างประเทศ
ครับ ครับ
นะแล้วคนคนนี้ก็ไม่ได้มีอำนาจรัฐ นะครับเพียงแต่ว่ามีอำนาจ เนื่องจากว่าอำนาจเกิดจากเงินก็ดีอำนาจเกิดจาก พลังมืดก็ดีนะครับสารพัดพลังที่อยู่ในตัวของบุคคลท่านนี้ บุคคลพวกนี้ก็เลยสามารถที่จะ ชี้ บงการให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้น
ครับ
ในเชิงลบในเชิงเลวร้ายในเชิงสามานในเชิงในในเชิงชั่วช้า
ซึ่งเป็นลักษณะทำร้ายบ้านเมืองแล้วก็ทำให้บ้านเมืองเกิดปัญหา
ครับเพราะฉะนั้น ณตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่ทำให้ เกิดวิกฤตแล้วคนทนไม่ได้จะต้องออกมานะครับ ออกมาให้รัฐบาลเนี่ยยุติ การบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
คือโดยหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องจับคนหนีคุกต่างประเทศกลับเข้ามารับโทษ
ครับอันนั้นเป็นหน้าที่ชัดเจนครับ
อันนั้นเป็นหน้าที่ซึ่งปฏิเสธไม่ได้
ครับเป็นหน้าที่ชัดเจนที่จะต้องปฏิบัติ
แต่รัฐบาลชุดนี้นอกจากไม่จับคนหนีคุกในต่างประเทศมารับโทษแล้วยังมีพฤติการในการสนับสนุนให้ช่องทางให้การช่วยเหลือออกพาสปอร์ตให้
ครับครับ
และแม้คนคนนี้จะโดนลอบสังหารก็ทำเป็นเรื่องใหญ่แทนที่จะเอากระบวนการไปจับ
ใช่ครับอันนี้
ถือว่านิติรัฐของประเทศชาติเสียหายอันเนื่องจาก
ครับ
รัฐบาลชุดนี้มีพฤติกรรมเป็นนอมินีครับ
ครับ ครับเราก็เจรจาพวกนี้มาเยอะนะครับ
ครับ
อันนี้ประเด็นสุดท้ายที่นำไปสู่การชุมนุมนะครับทั้งวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด ตุลาคมและก็จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่จะถึงเนี้ยนะครับก็คือการทุจริตคอร์รัปชันคดโกงนะครับมีเรื่องราวมากมายที่สาธยายเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจับตรงไหนคือตรงเนี้ยเวทีนี้อาจารย์ได้เลิกกับผมก็คุยกันเยอะนะตั้งแต่
ครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี
นโยบายครับ ครับ
ครับ
คือตรงเนี้ยก็เลยทำให้มองว่าทั้งสามประการเนี้ยนะครับสังคมไทยเนี่ยอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างร้ายแรง แล้วนับวันจะมากขึ้นนับวันที่จะ หาหนทางในทาง ในทางนิตินัยในทางนิติศาสตร์เนี่ย
ครับ
นะครับ ยุติ
ครับ
พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้เพราะว่ายิ่งนับวันไปเนี่ยนะครับพลังอำนาจทางการเงินเนี่ยก็สามารถจะซื้อ บุคคลทีละคนสองคนทีละคนสามคนในสุดแล้วก็จะซื้อทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้
ครับ
นะครับทุกคนในประเทศนี้ที่อยู่ใน ฐานะ นะสั่งการด้วยใช้อำนาจรัฐก็ได้ นะครับสั่งการด้วยมีอำนาจในการ บริหารราชการก็ได้
ครับ
ในราชการอะไรทั้งหลายก็ได้เนี่ย
ที่มีพี่น้องประชาชนมาเล่าให้ฟังว่าแม้แต่ในชุมชนในหมู่บ้านก็ทราบเป็นการทั่วไปว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันทุกหย่อมหญ้า
ครับ
แล้วในกระบวนการทุจริตคอร์รัปชันก็จะไปเกี่ยวโยงกับนักการเมืองข้าราชการระดับสูงแล้วก็สั่งเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าที่พื้นฐานดำเนินการแล้วก็มีการให้โพลสำรวจไปสำรวจว่า
ครับครับ
คอร์รัปชันไม่เป็นไรถ้าประชาชนได้ประโยชน์ซึ่งกลายเป็นการสร้างค่านิยมเลวร้ายที่ท่านเคยพูดให้ฟังใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอันนี้เราเรา ในเวทีเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเวทีที่ผมมีรายการร่วมกับ อาจารย์ได้ฤกษ์เนี่ยนะครับก็คือว่าเรามาพูดตรงนี้นะครับ
ครับ
หลายครั้งแต่วันนี้เนี่ย จะมาเน้นย้ำว่า
ถึงเวลาตัดสินใจ
ทำไม มันมันถึงเวลาแล้วเนี่ยนะครับเราทนไม่ได้แล้ว
ครับ
วิกฤตมันสุกงอมแล้วเหตุการณ์มันสุกงอมแล้วว่ารัฐบาลนี้จะต้องยุติการบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
นะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่ดีในทางที่ดีนะครับ
ซึ่ง คำว่าทนไม่ได้เนี่ยมันมีสองนัยยะก็คือทนไม่ได้เพราะรู้สึกไม่ชอบ กับทนไม่ได้เพราะว่าปัญหาตอนนี้มันถึงจุดที่ จะต้องแก้ไขบ้านเมืองไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้
ถูกต้องครับ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังเราเคยพูดประเด็นนี้เลยว่า
ครับ
รัฐ นะครับรัฐนี้กำลังสู่ภาวะ เป็น รัฐล้มเหลวถูกไหมครับ
fail fail state
failed state นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
ถามว่าสุกงอมไหมมันสุกงอมแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกหย่อมหญ้าเนี่ยนะครับมันมีแต่ความวุ่นวายมันมีแต่ความไม่เข้าใจนะครับมันมีแต่ความ อะไรล่ะคดโกงมันมีแต่ความที่เอ๊ะทำไมรัฐบาลปล่อยให้มีการจับจ้วงเอ๊ะทำไมต้องไปฟังคนนี้เอ๊ะทำไม ถึงเวลาทีไปพบเอ๊ะเวลา มาจะมาตรงนี้ก็เกิดปัญหามาลาวก็โอ้โหวิ่งกันพลาดมา พนมเปญก็วิ่งกันพลาดมาท่าขี้เหล็กก็วิ่งกันพลาดอันนี้แหละครับคือประเด็นที่ยิ่งใหญ่ว่า มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องยุตินะครับการบริหารราชการแผ่นดินแต่นี้ไม่มีใครทำ ไม่มีกล้าทำนะครับ
คือนักการเมืองส่วนหนึ่งบอกว่านักการเมืองพรรครัฐบาลบอกว่ากรณีลักษณะแบบนี้เนี่ยจุดไม่ติดเพราะปัญหาจริงๆรัฐบาลก็พยายามแก้ไขอยู่แก้ไขอยู่ แต่มันก็ไปค้านแย้งกับนักวิชาการที่มีความเห็นว่า ปัญหาบ้านเมืองวันนี้จุดตรงไหนก็จุดติด เพราะปัญหามันมากมายจนกลายเป็นข้าวของแพง
คือ
ปัญหาวิกฤตน้ำมันปัญหาวิกฤตในแง่ของการ
ครับ
ทุจริตคอร์รัปชัน
คือลักษณะการสร้างภาพเนี่ยนะครับสร้างภาพมาตลอดต่อเนื่องว่ามีการปราบปรามทุจริตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่ามันไม่มีคดีความถูกไหมครับ
ครับ ครับ
คือเรามองภาพนี้เลยว่าถ้าเปรียบเทียบกันกับจีนเนี่ยนะครับจีนจะมีจำเลยเลยถูกไหมครับ
ครับ
มีจำเลยเลยพอปราบคอร์รัปชันอะไรมีจำเลยเลยแต่นี่ นะครับการรณรงค์ของรัฐบาลนี้เพื่อปราบคอร์รัปชันเนี่ยนะครับมาตั้งแต่ต้นปีมีการรณรงค์มีการชี้แจงมีการประกาศอะไรดูเป็นภาพพจน์ที่สวยงามแต่ถามว่ามีจำเลยบ้างไหมเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันนี้ยังไม่มีจำเลยเลยนะครับรัฐบาลเองเนี่ย สร้างภาพ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะปกป้องนะครับ สารพัดนะครับทำให้ องค์กร เอกองค์กร อิสระเนี่ยทำงานด้วยความลำบาก
ครับ
นะครับ เราก็เห็นอย่างหลายๆกรณีนะครับหลายๆกรณีนะตรงนี้เนี่ยเลยเลยกำลังจะบอกว่าณเวลานี้เนี่ยนะครับถ้ารัฐบาลขาดความ ชอบธรรม ขาดความชอบธรรมมี การที่จะ รักษาอำนาจด้วยอำนาจรัฐด้วยอำนาจปวงชนที่เขาจัดตั้งขึ้นมาด้วยอำนาจเถื่อนเนี่ย มันถึงเวลาแล้วนะครับที่ ประชาชนที่ นับถือ เชื่อมั่นในความชอบธรรมในคุณธรรมเนี่ยนะครับจำเป็นต้องออกมาเพื่อที่จะบอกว่ายุติการบริหารราชการแผ่นดินเถอะ
ครับ
นะครับปล่อยให้มีการปฏิวัติการเมืองไทยด้วยอำนาจอธิปไตยของปวงชนจะดีกว่านะนะครับอันนี้ก็เลยเกิด
นั่นหมายถึงว่าประชาประชาชนวันนี้ ไม่ไว้วางใจนักการเมืองแล้ว
ไม่ไม่ครับชัดเจนฮะ
ครับ
นะครับชัดเจนว่า
เพราะถือว่านักการเมืองมีพฤติกรรมในลักษณะที่ทำให้บ้านเมืองเกิดความเสียหายและวิธีคิดแบบนักการเมืองในการหาเงินหาเสียงมันไม่ได้ช่วยให้บ้านเมือง มีทางออก
คือนับตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง นะครับ ซึ่ง เขาเรียกอะไรลบล้าง ระบอบ สมบูรณาสิทธิราชนะครับแล้วก็เกิดประชาธิปไตยเกิดนักการเมืองเกิดพรรคการเมืองเนี่ยถามว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
มันก้าวหน้ามันมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องไหมมันมีความเป็นอารยะไหมนะครับมันก็วนเวียนอยู่เงี้ยนะครับคนเก่าก็เข้ามา
ครับ
มีการ รัฐประหารทีก็เปลี่ยนไป เว้นวรรคตาม คำสั่งคณะปฏิวัติ
ครับ
เมื่อคณะปฏิวัติ ให้มีการเลือกตั้งก็กลับเข้ามาหมุนเวียนเนี้ย มันไม่มีวันจบสิ้นเลยนะครับ
และแม้แต่กรณีที่ประชาชนฝากความหวังไว้ให้กับกกต.ในการที่จะหยุดนักการเมืองที่ไม่ดี ไม่ให้เข้ามายุ่งกับการเมือง แต่นักการเมืองเหล่านั้นแม้จะถูกแช่แข็งอยู่ห้าปีแต่พฤติการก็มาสั่งการการเมืองตลอดเวลา
อันนี้ชัดเจนอีกแล้วนะครับเพราะว่า
กลไกกกต.ไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ก็
นั่นคือเหตุผลที่ครับ
เขาเขา เขาอยู่นอกประเทศนะครับแล้ว
ครับ
เจ้าหน้าที่ในประเทศ นะครับไม่ว่าจะเป็น
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำเลยสำนัก
ครับ
สำนักตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
กระทรวงต่างประเทศนะครับไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
ที่เป็นนัยยะของการทำให้นิติรัฐเนี่ยมันมีความเข้มแข็งแต่ปรากฏว่ามันเลยกลายเป็นลักษณะของอัตราที่มีพลังอำนาจเป็นลัทธิบุคคลที่มีพลังอำนาจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินก็ดีอำนาจของเอ่ออะไรล่ะอำนาจของ ความที่เป็นเจ้าหนี้ก็ดีถูกไหมครับ
ครับ
ตรงนี้ครับมันเป็นความ เหลวแหลกความล้มเหลวความ ชั่วช้าของนักการเมืองด้วยครับ
อันนี้หมายถึงว่าท่านได้มองถึงภาพรวมทั้งหมดว่า ประชาชนได้ให้โอกาสนักการเมืองมาแล้วอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องครับ
และในที่สุดนักการเมืองเอง
ไปเลือกไปอะไรต่าง
นักการเมืองเองก็ทรยศต่อหน้าที่ของตัวเอง
ๆครับครับ
แล้วยังมีพฤติกรรมใช้อำนาจบาตรใหญ่มาข่มขู่
ครับ ครับครับ
ประชาชนที่เป็นปวงชนชาวไทยด้วย
ครับ ครับ
ครับ
คือเรื่องของการทรยศเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือแน่นอนเลยครับเอาง่ายๆเลยก็คือทรยศต่อคำสาบาน
ครับ
นะครับ เรามาคุยกันเรื่องของโกหกขาวจำได้ไหมฮะโกหกขาวเนี่ยนะครับ
ครับ ครับไว้ลายครับ
ไว้ลายนะครับสิ่งแรกเลยเนี่ยผมเคยพูดไว้จำได้ไหมครับบอกว่าไว้ลายเนี่ยการโกหกเนี่ยคำว่าโกหกเนี่ยจะขาวดำ
ครับ ครับ
เทาม่วงอะไรก็มันโกหกทั้งหมดนะครับ
โกหกคือดำ
โกหกเนี่ยมัน
จะมาอ้างว่าขาวมันเป็นไปไม่ได้คือการโกหกครับ
มันมันมันเป็นไม่ได้นะครับก็คือการโกหกนะครับ
ครับ
ก็แน่นอนก็คือ ทรยศต่อคำสาบานแล้วนะจะต้องซื่อสัตย์สุจริต
ครับ ครับ
แล้วมาบอกว่า โกหกขาว นะครับโกหกขาว เป็นเรื่องที่ไม่ใช่การ นะครับทุจริตไม่ใช่ ความไม่ซื่อสัตย์ผมว่ายังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับคือคือคือการบอกว่าไว้ลายเพื่อเอาตัวรอดนะครับไว้ลายเพื่อ
ครับ ครับ
ผลประโยชน์ของชาติมันไม่ใช่คือไว้ลายเพื่อเอาตัวรอดของตัวเองไว้ลายเพื่อเอาตัวรอดของคณะรัฐบาลนี้
แล้วอ้าง แล้วแล้วอ้างว่าเอาชาติมาอ้างว่าจริงๆเอาตัวรอดของตัวเองแต่อ้างว่าเป็นเป็นประโยชน์กับชาติยังมาเอาบุญคุณกับประเทศชาติอีก
เป็น มันเอาบุญคุณประเทศชาติอีกครับ
ครับ
ก็คือแหมอะไรนะสามารถที่จะส่งออกได้ตามนี้ตามนี้นะครับ
ครับ
สร้างความหวังให้กับผู้ส่งออก สร้างความหวังให้ประชาชนชาวไทยว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะมีเม็ดเงินเข้าประเทศนะเพราะขายสินค้าได้แต่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นความเลวร้ายเป็นการทรยศเปล่าผมก็ต้องถามประชาชนว่าตรงนี้มันเป็นการทรยศอย่างชัดเจนใช่ไหมนะครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนที่ไปร่วมชุมนุมทั้งหมด สามหมื่น กว่าคนให้ความเห็นตรงกันว่า ในสิ่งที่มีการยกประเด็นขึ้นมาทั้งสามเรื่อง พี่น้องประชาชนเห็นด้วย พี่น้องประชาชนถูกใจ
ครับ
และพี่น้องประชาชนก็มีกำหนดหมายว่ากลับจากวันที่ยี่สิบแปดจะพยายามไปรวบรวมพี่น้องประชาชน ที่เห็นด้วยออกมาแสดงตัว
ครับ
ในวันที่ยี่สิบสี่ ตรงนี้มันเลยเกิดเป็น
ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
ครับ เลยเกิดเป็นปฏิญญาปวงชนชาวไทยพิทักษ์สยามซึ่งอันนี้ อันนี้เป็นปฏิญญาที่ท่านได้ประกาศเอาไว้ ในการประชุมเมื่อวันที่สิบใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ ผมจะขออนุญาตอ่านอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับว่าท่าน
เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อันไหนที่ที่จะเพิ่มเติมท่านก็สามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ครับครับ ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อันนี้เป็นการประชุมขององค์การพิทักษ์สยาม หลังจากที่มีการชุมนุมของพี่น้องประชาชนมีความเห็นร่วมกันในวันที่ยี่สิบแปดแล้ว วันที่สิบพฤศจิกายนก็มีการประชุมของประชาชนประมาณ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย องค์กร
ครับครับ
แล้วก็มีปฏิญญาปวงชนชาวไทยพิทักษ์สยามออกมามีเนื้อความ ดังนี้นะครับ ด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรมิได้เคารพ ยึดหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างแท้จริง ทั้งมิได้เป็นไปตามหลักนิติธรรม ส่งผลให้เกิดวิกฤตเสียหายรุนแรงต่อความมั่นคงของชาติทั้งในด้านการเมืองการปกครอง ด้านสถาบันพระมหา